สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสบายดีนะครับเด้อสบาย มากินข้าวเที่ยงกับบ่าวสอนนะครับเด้อเนาะมื้อนี้ก็มีอัน <coughs> อันแกงราดข้าวเด้อครับเด้อข้าวแกงราดข้าวราดข้าวเนาะ ก็เมนูมื้อเที่ยง กินง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง มีไข่ต้มคือเก่า <laughs> มาเด้อครับเด้อมาจวดนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงพักเที่ยง จวดๆแซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง แกงไก่ แล้วก็ไข่ต้ม แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง คือเก่า มาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงเนาะกินง่ายๆ หิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่ายโมงเข้างานต่อ จวดๆพ่อแม่พี่น้อง แกงสะโพกไก่ ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมาเด้อครับเด้อมากินกับบ่าวสอนเนาะ ไข่ต้มคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงสะโพกไก่ คำใหญ่ๆ หิวข้าวพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าก็บ่ค่อยได้กินดอกบ่าวสอน กินกาแฟกับอันขนม มากินมื้อเที่ยง จวดๆพ่อแม่พี่น้อง แกงหลัดเข่าพ่อแม่พี่น้องจานเดียว มื้อเที่ยง ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายนะครับเด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจบ่าวสอนด้วยครับเด้อเนาะทุกพี่ๆทุกท่านทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ บ๊ายบาย